การทำดินนะคะหรือการ การปรับปรุงดินหรือการปรับโครงสร้างดินนะคะเพื่อที่จะทำการเพาะปลูก สิ่งใดๆก็แล้วแต่จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะเป็นพืชที่ที่ลงดินทั้งหมด สิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือเราจะต้องทำให้ดินเหล่านี้มี สภาพที่นะคะเหมาะแก่การที่พืชจะลงไปเจริญเติบโตได้ รากสามารถที่จะชอนชัย หาอาหารได้ปัจจัยหลักเลยเราต้องมีน้ำนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเข้าแล้งละเราก็ต้องมาดูว่าเราจะปลูกพืชอะไรแล้วเรามีระบบน้ำไหมการทำการเกษตรเนี่ยคือเราปฏิเสธไม่ได้เราต้องหาเรื่องน้ำก่อนเป็นหลักนะคะ หนึ่งมีน้ำแล้วสองก็ต้องมีดินที่เหมาะสมแต่เมื่อดินไม่เหมาะสมภายใต้ของเรานะคะสิบเอ็ดปีที่เราตั้งโรงงานมา เราก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการที่จะ ทำการเกษตรให้มันให้มันง่ายนะคะแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับพืชเหล่านั้นที่เราจะปลูกลงไป ทีนี้ปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของจะทำยังไงให้ดินเนี่ยมันดีได้เร็ว เพราะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือทำให้ ใส่ลงไปในดินแล้วดินเนี่ยสามารถที่จะ ลงปลูกพืชทั้งหลายได้หมดเลยแล้วเราก็ใส่ทั้งธาตุอาหารที่พืชต้องการด้วยนะคะ ในปัจจัยในส่วนหนึ่งคือแคลเซียมนะคะแคลเซียมเนี่ยเราจะเหมือนกับการที่เราเหมือนกับเราจะลงปลูกเนี่ยเราจะต้อง เอ่อให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตโดยที่ทำให้เหมือนกับเป็นเด็กน้อยที่อยู่ในครรภ์ของมารดาเลยก็คือพืชที่ลงปลูกเนี่ยรากเขาเนี่ยจะต้องเจริญเติบโตได้ดีนะคะในสภาพอากาศที่เหมาะสมเพราะนั้น ในสูตรของเราเนี่ยพอลงดินไปแล้วเนี่ยเราจะทำให้ดินเนี่ยมีความชื้นสัมผัสที่เหมาะสมไม่ว่าอากาศข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะอากาศร้อนจัดหนาวจัดฝนตกฝนตกน้ำท่วมขังหรือแห้งแล้งนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีน้ำเพื่อให้ดินเนี่ยเกิดความชุ่มชื่นมีจุลินทรีย์มีเชื้อราที่เป็นราดีในการที่จะทำอุณหภูมินะคะทำให้ดินเนี่ยมีความชื้นสัมผัสที่ถูกต้องที่ดีกับพืชแล้วดีกับ ดินที่มีระบบห่วงโซ่ที่จะเอื้อต่อการที่จะทำให้ห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนที่ไปทำเกษตรเนี่ยเขาก็จะแบบ ขุดสระใช่ไหมคะแล้วก็เอาดินดินที่อยู่ก้นสระนี่ขึ้นมา อ่ะหลายหลายคนเลยที่โทรมาปรึกษาเพราะว่าใหม่ๆเนี่ยก็จะถ้าถ้าไม่ได้ไม่ได้นับจากที่ไปรับจากสวนต่อคนอื่นนะคะบุกเบิกเนี่ยก็ต้องขุดสระเอาน้ำก่อนนะแล้วก็เอาดินขึ้นมาเราก็ต้องมานั่งปรุงดิน ทีนี้ของเราเนี่ยที่ทำให้ง่ายก็คือเราใส่สูตรสำเร็จไปหมดแล้วนะคะทั้งหลักทั้งรองแล้วเสริมไอ้ที่แบบทั้งทำอุณหภูมิด้วยทำธาตุอาหารในพืชด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ส่งให้รากเลยตั้งแต่แบบเบาะเลยพูดง่ายๆว่า ของตัวเราเนี่ยทำตั้งแต่เพาะต้นกล้าเลยเราสามารถที่จะไปใส่ในการเพาะต้นกล้าได้นะคะทำให้กล้าเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็รัดขึ้น ล่นระยะเวลาขึ้นธาตุอาหารที่เราส่งไปครบที่จะทำให้ต้นกล้าเหล่านี้แข็งแรงได้แล้วสามารถที่จะลงดินได้เลยนะคะลงดินแล้วปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิแล้วก็ในในในเนี้ยในช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ย ของเราเนี่ยจะสามารถที่จะทำความชื้นสัมผัสนะคะทำให้ดินเนี่ย มีความ มีมีความอุดมสมบูรณ์มีห่วงโซ่อาหารมีจุลินทรีย์มีแร่ธาตุทั้งหลายอยู่ในนั้นเขาก็จะเหมือนกับอีกเมืองเมืองหนึ่งที่ คุ้มครองในเรื่องของ ตัวของสภาวะอากาศที่จะกระทบข้างนอกไม่ให้ไม่ไม่ว่าจะร้อนจัดหนาวจัดนะคะหรือว่าฝนตกน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่ขัง แต่ของเราเนี่ยคือที่เราทำมาเนี่ยก็คือเราปกป้องระบบดินที่โฟกัสที่เป็นต้นก่อนนะคะลักษณะของการใส่เราลองก้นหลุมเราหรือแม้ว่าเราเพาะกล้าเสร็จ ตอนที่เราจะลงปลูกเราก็ใส่ลงในโลกก้นหลุมแล้วเราก็สามารถที่จะเอาพืชเนี่ยลงปลูกได้เลยทันทีนะคะแล้วก็คลุกเคล้ากับดินโดยรอบ หนึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่งหรือแล้วแต่พืชนั้นๆนะคะ ก็สามเดือนครั้งหนึ่งเดือนครั้งหรือแล้วแต่ระยะของพืชบางคนก็ใส่เจ็ดวันครั้งหนึ่ง แล้วแต่ว่าพืชของเราเนี่ยเราต้องการอะไรเพราะนั้นของเราเนี่ยเราจะส่งในเรื่องของธาตุอาหารให้ครบหมดแล้วนะคะโดยเฉพาะในส่วนของแคลเซียมเองแล้วเดี๋ยวเราจะไปขยายความว่าแคลเซียมของเราเนี่ยกับโพแทสเซียมโปรตีนทุกอย่างที่จะทำให้พืชเป็นองค์ประกอบในการที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็มีสภาพที่มีภูมิคุ้มกันต่อสภาพอากาศต่างๆด้วยในในอีกเอ่ออีกอีกหนึ่งก็คือการประหยัดต้นทุนแล้วก็ทำให้พืชเนี่ยให้ผลผลิตกับเราได้เร็วแล้วมีคุณภาพด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้เร่งพืชมากเกินไปแต่ว่าไปเสริมสร้างทำให้พืชเนี่ยมีความเจริญเติบโตสะสมอาหารได้นะคะแล้วก็ให้ผลผลิตได้เร็วนั่นเองนะคะวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสใครสนใจก็ทักมานะคะสวัสดีค่ะ